ส่งงานครับ Accord G8 เครื่อง 2.4 นะฮะ คันนี้โปร 5,000 นะครับ แล้วก็มีจูนแก๊ส LPG ยี่ห้อ AG ด้วยนะฮะ จูนแบบเรียลไทม์ คันนี้โดนมาเยอะฮะ แก้ให้ใหม่ ทั้งระบบ เดี๋ยวมาดูวิ่งยังไงนะครับ ล้อ 18 นะฮะ G8 2.4 นะฮะ ไม่ใช่รอบเดิมโรงงานด้วยนะฮะ ช่วยเรื่องตัวสั่นด้วยนะฮะ จูนโดยใช้ตัวนี้นะครับ AF ไวแมนตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินสายแก๊สเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ จูนแก๊สยี่ห้อ AG นะฮะ LPG Real Time เดี๋ยววิ่งด้วยแก๊สให้ดูนะฮะ คันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ speed test ฮะ เปิดแอร์เกียร์ดีโหลดจริงทุกอย่างนะฮะ G8 2.4 นะฮะ ล้อ 18 ท่อเดิม แก๊ส LPG นะฮะ อันนี้แก๊สนะจ๊ะ โอเค ส่งงานครับ